They suss me out and then they ghost. Girls like me, I like.
โอเค หนูต้องอย่าหายใจเข้าไป หนูต้องรีบขึ้นมา ถ้าหนูจะหายใจเมื่อไหร่อ่ะหนูต้องรีบขึ้นมาจากน้ำ ถ้าหนูอยู่ในน้ำอ่ะ แล้วหนูต้องรีบยืนขึ้นก่อนที่จะหมดแรง ถ้าอยู่นานเกินไปน้ำเข้าจมูกใช่ไหม ลองใหม่ดิไม่ต้องกลัว อมอากาศ ลงไปลึกๆไม่เป็นไร อมอากาศเป่าลม เป่า ขึ้นมา เออ อากาศก่อน เริ่มแรกลองดูแค่ไม่ต้องก้ม อมอากาศ เอาใหม่เอาใหม่ อ้าปาก อมอากาศปิดปากไว้
I said, oh, I love somebody. Oh, can you even let me get that close? Baby, before you cut me, boy, you don't know what's underneath your skin. Well.